ผมติดใจแก้วชามะนาวของพี่โดโด้เขาเป็นน้ำแข็งเป็น เป็นชามะนาว แต่ผมสั่งใหม่ให้เพิ่มช็อตกาแฟไป ดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ
เดิม
สี่ห้า
โดครับ
สวัสดีครับ
เรายังอยู่ที่ จันทบุรีครับเพื่อนๆครับ
จันทบุรี
ตรงนี้ แม่น้ำที่ ผ่าใจกลางเมืองจันทบุรีอ่ะแม่น้ำอะไรไม่รู้
จันทบุรี
แม่น้ำหรือว่าเป็น
รอ
อืมแต่ว่า เราอยู่ที่นี่มาวันนี้วันที่สองก็ข้ามไปข้ามมากับนี้แม่น้ำหรือคลองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามน้องเขาว่า ตรงนี้คือน้ำอะไร นะแล้วเรานั่งอยู่ที่ร้านนี่ครับ ลาเต้คอฟฟี่เฮาส์ เมื่อกี้ผมเดินเข้าไป เหมือนกับ มันเป็นสถานที่ที่ เก่าๆแก่ๆแล้วเขามาปรับปรุงนะ เพื่อนๆอืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ขอจิบกาแฟแป๊บแล้ว
กาแฟ
พาเพื่อนๆเข้าไปดู ข้างในบรรยากาศ เนาะ
คือตั๊กชอบนั่งข้างนอก
อืม
ไม่ชอบนั่งห้องแอร์
แต่คุณยังไม่ได้สั่งเครื่องดื่มให้ผมใช่ไหม
ยัง
อ่า อ่ะมาแล้วอันนี้ใช่ของเราไหม
ใช่
ใช่ไหม อืม น้องครับมีอะไรมันมันมันแบบ คือผมชอบดื่ม black coffee น้ำผึ้งมะนาวอ่ะของอเมซอนอ่ะมันมีเมนูอะไรที่มันคล้ายๆอย่างนี้ไหม
ตอน
กาแฟดำใส่มะนาวน้ำผึ้งอะไรเงี้ย
ได้
ทำได้ใช่ไหมงั้นสั่ง black coffee น้ำผึ้งมะนาวได้เลยไหม อ่า อ่างั้นงั้นเพิ่ม black coffee น้ำผึ้งมะนาว
เย็นๆนะคะ
เย็นจ้ะน้องแล้วถามหน่อยเนี่ยเนี่ยแม่น้ำหรืออะไรคะ
แม่น้ำค่ะ
แม่น้ำอะไร
เป็นแม่น้ำจันทบุรี
แม่น้ำจันทบุรีใช่ไหม
จันทบุรี
แต่แต่หมายถึงว่า ก็ผ่านไปหลายจังหวัดไหมมันมันเหมือนกับเป็นแม่น้ำที่เรียกหลายชื่อหรือเปล่า
ใช่
น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
แต่ว่าตรงนี้ก็จะไปทะลุออกแหลมสิงห์อะค่ะทะลุ
อ๋อแหลมสิงห์ได้อ่าขอบพระคุณมากครับ อ่าเรานั่งอยู่ริมแม่น้ำจันทบุรี
จันทบุรี
อันสงบเงียบ
อันนั้นของโดโด้
จิบกาแฟ อ่าของโดโด้แล้วโดเลื่อนมาให้พ่อทำไม
ของโดโด้ลูก
สีไงสีเหมือน black coffee น้ำผึ้งมะนาว
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้ไอ ชา
ชามะนาวอ่ะโดลองชิมดูดิ
ชามะนาวชามะนาว
เลื่อนมาให้พ่อนึกว่าไม่ใช่ของตัวเองเพราะว่า ดมดมละดมละอ่ะอ่ะ
เดิม ที่ว่า
ใช่ไหมใช่ไหม โอเคไหมโอเคไหม ใจเย็นใจเย็น
อืม
โอเคไหม
ครับอืม
อืม
ทำมืออย่างนี้ก่อนโอเค
นี้
อืมต้องต้องต้องเนี้ย
เออโอเค
คือนะครับ
เออ
อ่า นะครับ อืม อ่ะ เป็นนั้นว่าได้เครื่องดื่มที่สมใจอยากละ เดี๋ยวมาดูเมนูของเขาฮะเนี่ย เห็นถามถามใครก็บอกว่าเป็น ร้านยอดนิยมเหมือนกันเนาะ เป็นร้านยอดนิยมเหมือนกันที่
จันทบุรี
คนจันทบุรีมานั่ง แบบสงบสงบสบายสบาย เนี่ยฮะเมนูเขาหลากหลายดีเหมือนกันเนาะ ขนมก็มีพวกโทสต์ คุณสั่งอะไรไปนะ
ออฟเฟอร์
วัฟเฟิลอ่าเป็นขนมวัฟเฟิล เดี๋ยวถ้าจะสั่งอะไรที่มันเป็นผลไม้ผลไม้ดีกว่าไหมนี่ไงพวกวัฟเฟิลอย่างนี้ใช่ไหม
เอานายสั่งอันนั้นแหละ
สั่งอันนี้ใช่ไหมดีมากชอบมาก
ใช่
อืมไอศครีมก็มี นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมขอจิบอะไรก่อนเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ภายในร้านเขานะเพราะตอนนี้เหมือนกันเรานั่งอยู่หลังร้านเขาอะหลังร้านก็เป็น แม่น้ำ
แม่น้ำ
จันทบุรีซึ่งซึ่งที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปพูดง่ายผมเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะ แล้วผมมองเห็นพื้นกระเบื้อง เอ๊ะมันลายมันคล้ายๆกับ พื้นกระเบื้องในยุคในยุคเก่า แถวย่านฝั่งธนเหมือนกัน ซึ่งผมว่าจันทบุรีนี่ก็มีอะไรเกี่ยวข้องกับฝั่งธนนะเช่นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วก็ ประตูอะไรต่างๆดูมันเก่าๆแต่ในขณะเดียวกันผมมาดู ด้านหลังเนี่ยก็เหมือนกับเขาก็มีการแต่งเติมเสริมอะไรต่างๆนะฮะ
แบบโรมันเลยนะ
ฮะแล้วก็ต้นไม้ก็มีต้นไม้ใหญ่ๆพอสมควร ก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่เก่าแก่ เหมือนอย่างที่ผมบอกครับว่า เอ่อ ถ้าเป็นเมือง เป็นเมืองที่มีชื่อในประวัติศาสตร์เนี่ย
ประวัติศาสตร์
เอ่อ แม่น้ำเนี่ยคือเส้นทางหลักของเขานะ แม่น้ำเป็นเส้นทางหลัก เพราะนั้นพื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยจะเป็นย่านเก่า เพราะคนสมัยก่อนก็เริ่มต้นอะไรต่างๆการสัญจรการทำมาหากินก็จะอยู่ที่แม่น้ำ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดินหาความรู้นะย่านนี้น่าจะเป็นย่านเก่า เนี่ยตัวตึกตรงเนี้ยตัวตึกตรงเนี้ยเหมือนกับเป็นเก่าแก่ เป็นสถาปัตยกรรม แล้วก็ปูนอะไรเนี่ยเหมือนกับเป็นบรรยากาศเหมือนกับเก่าๆเหมือนกันนะฮะ ข้างในไม่รวมที่เขารีโนเวท เอ่อเป็น เหล็กหรือเป็นอลูมิเนียมครอบลงมานะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูที่เราสั่งอะไรกินกันก็ไม่ได้มีแต่กาแฟนะฮะเปิดเห็นเมื่อกี้บอกเอ้าทำไมเขาเอาอะไรเมนูอะไรมาให้เยอะแยะเลย อ่าเมื่อกี้เมนูกาแฟอันนี้ก็เป็นแบบอาหารการกินมีหมดเลยฮะผัดทงผัดไทย สเต็กพิซซ่า พาสต้า สปาเกตตี้ แฮมเบอร์เกอร์อ่ามีหมดฮะ ที่โดโด้ลังเลเนี่ย มันสีมันเหมือนกาแฟผมลองเปิดดูนะฮะ เขาไม่ได้ใช้น้ำแข็งนะอ่าอย่างแก้วครูตั๊กเนี่ย ชาดำเย็นเนี่ยเป็นน้ำแข็ง
ขนมเย็น
แต่ว่าแก้วโดโด้เนี่ยชามะนาวเนี่ย ตรงเนี้ย เหมือนกับเป็นน้ำชามะนาวนี่แหละแต่เขาไปแช่ เนี่ย แต่เขาไปแช่ให้เป็นน้ำแข็งแล้วก็มาใส่ เพราะนั้นเนี่ยแก้วนี้เข้มข้นมากเลย เนี่ยฮะ สะใจผมเลยครับครูตั๊กรู้ใจ สั่งวอฟเฟิลนู้นนี่ร้อนๆเลยเนี่ย
เย็นเย็น
อังร้อนๆเลย
เย็น
ราดน้ำผึ้งฮะ ราดน้ำผึ้งกับ ไอซิ่ง ก็ตกแต่งจานเอาไอซิ่งตกแต่งเหมือนเกล็ดเหมือนเป็นหิมะเลย
โซดาเย็นเย็น โซดาเย็นเย็น
อืม อ่ะโดช้อนมา
เอานะ เอานะ
บรรยากาศของแม่น้ำจันทบุรี
จาน
ครูตั๊กถาดหมดฮะ
ไม่ได้ชาร์จแบต
อ่า
อืม
นี่อ่าเดี๋ยวครูตั๊ก
อืม อ่ะ
ทำให้พี่โดทานหน่อยมันมาร้อนๆรีบทาน
เย็นเย็น
อืม
ได้ครับรอแป๊บนึงครับ
โซดาเย็นเย็น
อืมราดน้ำผึ้งเลย
โอเคนะ คือ
อืม
อ่ะพี่เราไปชิมไปแล้ว
นี่ตามมา
คือตึงแล้วแม่ก็จะชิมอันหนึ่ง
อ่า
คือตึง ไม่เห็นพ่ออ่ะ
อืม
ราดน้ำผึ้งราดน้ำผึ้ง
อืม คือตึง
อ่ะพี่โดทานเลย
อ่านเลย
ร้อน
ระวังระวังหก
กินดี
ร้อน
ร้อนๆอยู่เลยนะ
ร้อน อร่อยกรอบ
อ่ะ
นะชอบนะ
อืม
อร่อย
ร้อนๆเลยครับ
เย็นเย็น
อืม
อืม
บรรยากาศดีมากสวย
ทำไมแถวบ้านเราไม่มีทำขายอย่างนี้เนาะ มาอร่อยมากเลยนะ
อืม
ผมหาร้านกาแฟในกรุงเทพ หรืออะไรแถวแถวบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำเนี่ยเมนูเนี้ย
อืม
เดี๋ยวครับอ่ะ
อืม
แป้งมันกรอบนะ
อืมกรอบนอกนุ่มในหอมเนย เอฟ ซี ท่านไหนทราบนะร้านกาแฟหรือร้าน ย่านฝั่งธนบ้านผมนะ ใครทำเมนูเนี่ย ช่วยบอกหน่อยช่วยชี้เป้าหน่อยฮะ ผมชอบทานมากเลย แล้วมันเป็นเบเกอรี่ คือถ้าไม่กินร้อนๆไม่อร่อยพาเพื่อนๆมาดูเมื่อกี้เป็นบรรยากาศ ริมแม่น้ำตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องแอร์ครับ เป็นห้องแอร์แล้วก็ เก้าอี้เขาเรียกเก้าอี้หลุยเลยป่ะเนี่ยเก้าอี้หลุยไหมคุณ นั่งสบายๆนะเห็นวิวแม่น้ำเหมือนกันอืม อาโดนั่งเลย อ่า มาแล้ว คุณคุณจะเอาอะไรอีกไหมล่ะ เอาอะไรอีกไหม เห็นมีน้ำน้ำอะไรแตงโมที่เป็นแตงโมฮะฮะ อ่าอ่าเอาเอาที่หนึ่ง ครับครับ หวานน้อยหน่อยแล้วกัน ครับครับ อ่า อ่ะงั้นเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศฮะ ตรงนี้ มุมอะไรอ่ะ มุมอะไรอ่ะทำไมมี มีน้องเหมียวเยอะเลยฮะ อืม เดินดู มีมุมนั่งหลายมุมมากเลย แหมมาดูขนม หาขนมทานฮะ นี่เป็น จุดที่สั่งกาแฟฮะ อืม นี่ครับ เดินออกมาดูหน้าร้านหน้าร้านที่ผมบอกว่าสถาปัตยกรรมผมนึกว่าเขา น่าจะ apply มาจาก บ้านเก่าๆอ่ะเนี่ย พื้น แล้วก็กระเบื้องเนี่ยที่ถูกปกปิดอยู่เนี่ย มันเป็นกระเบื้องที่ เป็นกระเบื้องโบราณนะลายกระเบื้องอย่างเงี้ย เนี่ยฮะเนี่ยเนี่ย หรือว่าเขาทำใหม่ก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่า ในย่านฝั่งธนพอผมเข้าไปในย่านเก่าอ่ะมันจะเป็นลายกระเบื้องอย่างนี้ รายการอาหาร ตรงนี้เขาเรียกว่า ลาเต้คอฟฟี่เฮาส์ครับ จอดรถสบายๆผมขับมา ตรงนี้ บอกว่าเป็นถนนมหาราช เนี่ย ใช่ไหมฮะ บรรยากาศของตึก เหมือนมันเป็น บ้านเก่าเป็นตึกเก่า เนี่ยดูลายกระเบื้อง เปล่าฮะกำลังสงสัยเหมือนกับเป็นตึกเก่าแก่หรือเปล่าฮะที่นี่
ที่นี่เหรอคะ
ฮะ
คือทำไม
ทำใหม่แต่ว่าทำให้เหมือนเก่าๆ
ใช่ค่ะเหมือนมันเป็นทรงแบบ
ใช่ไหม อืม เพราะผมเห็นเคยเห็นลายกระเบื้อง แถวย่านฝั่งธนน่ะเขาจะเป็นลายกระเบื้องเก่าๆแบบเนี้ย อืมก็เลยว่าเออบ้านเป็นเป็นบ้านเก่าเป็นตึกเก่าอะไรหรือเปล่า
เขาน่าเขาน่าจะแบบชอบอะไรที่มันเป็นทรงในพันแบบนั้น
เออ
สไตล์สไตล์ยุโรปเก่า
ใช่ใช่ฮะ ก็ก็คือสร้างสร้างใหม่แต่ให้เป็นสไตล์นี้ใช่ไหมฮะ
ๆใช่ค่ะ
อ่าโอเค
แต่ว่าก็เปิดมาเป็นสิบปีแล้วเนาะ
อ๋ออยู่มาเป็นสิบจะข้างหน้านี่เขาเรียกว่าถนนอะไรฮะเนี่ย
ใช่ ถนนมหาราชค่ะ
ถนนมหาราชโอเค ถนนมหาราชเป็นถนนที่เลียบ แม่น้ำจันทบุรี อ่ะเขาได้คำตอบแล้วนะฮะ แสดงว่าสถาปนิกเขาเลียนแบบของเก่า นี่ครับ อืม ไงมาแล้วอันนี้น้ำแตงโม กับ black coffee น้ำผึ้งมะนาวเมื่อกี้ติดใจ ผมติดใจแก้วชามะนาวของพี่โดโด้เขาเป็นน้ำแข็งเป็น เป็นชามะนาว แต่ผมสั่งใหม่ให้เพิ่มช็อตกาแฟไป ได้ใช่ไหมครับเพิ่มช็อตกาแฟไปอ่า ก็คิดเพิ่มไปใช่ไหมฮะอ่า อ่าเดี๋ยวไปทานในรถฮะเป็นชามะนาว แต่น้ำแข็งเขาเป็น ไม่ใช่น้ำแข็งเปล่าๆเป็นชามะนาวแล้วให้เพิ่มช็อตกาแฟไป น่าจะอร่อยทานในรถ
เงินทอนค่ะ
ครับ ครับ คิดอันนั้นเพิ่มไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงคนเริ่มเยอะฮะแขกเริ่มมาเยอะ อืมร้านบรรยากาศดีๆครับ ลาเต้คอฟฟี่เฮาส์ ได้แล้วครับ นี่ เมนูนี้ถูกใจผม แถวบ้านไม่มี <laughs> นี่เพิ่มช็อตกาแฟไปแล้วครับ
อย่าลืมคนนะคะ
ไม่ต้องหรอกเอาเอาเอาหลอดเอาหลอดใส่ให้ผมเลยก็ได้เดี๋ยวขึ้นรถแล้วจ้ะ เดี๋ยวออกไปปุ๊บพี่กระทิงก็ถุงเปลืองเปล่าๆอ่าเรียบร้อย ถ้ามาที่นี่จะสั่งเนี่ยอันนี้เขาเรียกเมนูอะไรฮะ ชามะนาว
ชามะนาวค่ะเป็นเพิ่มผักกาแฟ
เออ เออของผม ถ้ามาปกติเมนูปกติก็คือชามะนาวฮะแต่ผมสั่งว่าเพิ่มช็อตกาแฟ ชามะนาวที่นี่เขาเป็นน้ำแข็งก็ใช้ชามะนาว นี่ครับอืมถูกใจถูกใจ นั่นก็สำหรับ พามาร้านกาแฟที่ คนจันทบุรีเขานิยมทานกันนะ เห็นไหมก่อนออกมานี่พอบ่าย เที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมงคนก็ มากันเยอะเลยครับ มาพิสูจน์แล้วผมถูกใจเมนูนี้ครับ ลาเต้ คอฟฟี่เฮาส์ จันทบุรีถนนมหาราชครับครูตั๊กกับวิวโดขึ้นรถไปเรียบร้อยแล้ว อ่าปิดคลิปแล้วพิวโดครูตั๊ก
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
ครับอ่างั้นก็ เจอกันคลิปต่อไปนะ
บ๊ายบายบาย
ครับ โดถือให้พ่อก่อน อ่ะมา ก็เอาวางนี้ ครับไปแล้วครับ เรากลับกรุงเทพวันนี้แหละครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปไหนต่อ อาจจะหา ร้านอาหารสบายๆนั่ง นะครับ แล้วก็ จะไปตรงไหนระยองหรือจันทบุรีแล้วก็กลับบ้านวันนี้ครับ อย่างคลิปนี้ก็เพื่อนท่านเพื่อนติดตามมาก็เป็นคลิปที่เรา มาดูเรื่องที่ดินนะ รายละเอียดเรื่องที่ดินต่างๆก็อยู่ด้านล่างคลิปนะครับใครสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อมานะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ครับ